อาการก่อนจะไปทำงานก็จะแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ เอาเลยลูก เหนื่อยเหมือนกัน รอน้องนานผมขอนอนแล้วกันนะคะพ่อ โอ้ ปาติโท พี่บัว มาปล่อยแก๊สแรงแท้สำรวมหน่อยลูกเก็บอึบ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 ไอ้อ้วนไปทำอะไรนั่นอ้วน หลงป่าแล้วเด้อนั่นหลงป่าเด้อ อู้กลัวพี่บัวหนีพี่บัวหนีเลยพี่บัวพี่บัวไม่ต้องรอเด็กอ้วนนะดูเอียงค่ะดูเอียงโอ้เอียงเอียงเอียง โหยหาความรักโอ้ มีสงกรานต์ด้วยมีสงกรานต์ก่อนไปด้วย สวัสดียามเช้านะคะ อาการก่อนจะไป ทำงาน ก็จะแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ พี่บัวสวัสดีครับ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องรอเด็กดื้อเล่นก่อนนะคะ โอ้โห เอาเลยลูก ไปต่อไม่รอแล้วกลัวพี่บัวหนีนะคะ สำหรับบรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยนะคะ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลย ว่าจะพาลูกไปเล่นที่โรงเรียนนะคะแต่ว่า แดดแรงมากเลยค่ะก็เลยว่า อาบน้ำกันก่อนแล้วกัน ไปไหนลูก ไม่เล่นโคลนแล้วบอ ไปเร็ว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 พี่บัวไปแล้วเร็ว พี่บัวหนีเร็วพี่บัวหนีเร็ว เขาหนีแล้วเขาหนีแล้ว พี่บัวหนีเลยพี่บัว พี่บัวไม่ต้องรอเด็กอ้วนนะ เหนื่อยเหมือนกันรอน้องนานผมขอนอนแล้วกันนะคะพ่อ โอ้ ปาติโท พี่บัว คือมาปล่อยแก๊สแรงแท้ โอ้โหระเบิดลูกใหญ่เลยนะคะนี่ สำรวมหน่อยลูกเก็บอึบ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  บางทีมันก็อั้นไม่อยู่นะครับแม่ <laughs> ของแบบนี้เนาะ ขอปล่อยหน่อยแล้วกันนะคะ ผ่อนคลายสบายท้อง
เต็มพิกัด
เต็มพิกัดเลยนะคะกินยามเช้าอิ่มๆขอปล่อยหน่อยแล้วกัน
โอ้ย
ปะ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 พอแล้ว ไอ้อ้วนไปทำอะไรนั่นอ้วน หลงป่าแล้วเด้อนั่นหลงป่าเด้อ อู้อู้อู้กลัวพี่บัวหนี พี่บัวหนีเลยพี่บัว พี่บัวหนีคนดื้อเลย อึบอึบ กินหญ้าอยู่นะคะ ป่ะ โอ้งาขาวจั๊วะ ไอ้อ้วนไปถูพี่บัวทำไมดูเอียงค่ะดูเอียงโอ้เอียงเอียงเอียง โหยหาความรักโอ้ มีสงกรานต์ด้วยมีสงกรานต์ก่อนไปด้วย ดูค่ะ ดูไปถูเขาไปซบเขา ก็ นี่แหละค่ะ น้องพลอยอยู่ที่ไหน ใครก็รักใครก็เอ็นดูนะคะ ช้างเชือกไหนก็รักช้างเชือกไหนก็เอ็นดูเนาะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เอ็นดูลูกของเรานะคะ อู้กลัวเสียงรถอู้ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวลูก กลัวเสียงรถนะคะ กลัวเสียงรถเงียบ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 ไม่ต้องกลัวลูก อันนี้คือเขากลัวเสียงรถนะคะ เสียงรถเมื่อกี้น่าจะเป็นรถ6ล้อนะคะอยู่ทางถนนใหญ่นู่นแต่ว่าเสียงค่อนข้างที่จะดังแล้วน้องได้ยินเสียง น้องก็รู้สึกกลัวนะคะนี่จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ตามภาษาเด็กนะคะพี่กลัวเสียงรถเสียงดังๆเนาะเขาก็จะรู้สึก หวาดเสียวรู้สึกกลัวธรรมดานะคะ ไปกันเถอะเรา ให้ทายนะคะว่ากว่าจะไปถึง <laughs> ใช้เวลากี่ชั่วโมง กินไปตลอดทางขนาดนี้นะคะ อ้าว ไปต่อไม่รอแล้ว <laughs> มาถึงที่พักแล้วนะคะ นี่ เมื่อกี้อะแดดออกแต่ว่าตอนนี้ใกล้จะฝนตกแล้ว ฮัลโหล ฮะ
แค่น้าในพุทธทอด
<laughs>
จ่าว่าสอบไหลอะไรโลขึ้นไหม
ท้องอืด คุณพ่อว่าได้กินข้าวโพดนะคะกว่าจะท้องอืด งาเด่นมากฮัลโหลลูก โอ้ดูงาพี่บัวขาวนะคะ ดูค่ะ ขนาดเนี่ยคุณแม่ถ่ายระยะไกลนะคะ ยังชัดเจนแจ่มแจ้งขนาดนี้ โอ้โห เราต้องคอยติดตามเป็นกำลังใจให้พี่บัวขาวนะคะ ตอนนี้เขากำลังเป็นหนุ่มเนาะพูดได้เลยว่าเขาเพิ่งจะ15 ปีเขากำลังเป็นหนุ่ม แล้วถ้าเขาแบบ คือถ้าเขา โตเร็ว งาเขาโตเร็วกว่านี้แบบยาวเร็วกว่านี้ค่ะ โอ้โห คุณแม่ก็ว่าพี่บัวขาวก็ เราระดับต้นๆเหมือนกันนะคะนี่ <laughs> อวยลูกชายตัวเองนะคะ ต้องติดตามพี่บัวขาวอีก5 ปี 10 ปี ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ว่างานพี่บัวขาวจะเป็นยังไงเนาะ ดูลูกไขว่ห้างละปัดโท <laughs> เมื่อวานเนี่ยขำมากเลยนะคะ มีพี่ๆสอบถามเข้ามาเนาะว่า พี่ FC นะคะ มาหาที่ศูนย์โค้ชเนาะมาถามว่า อ้าวคุณแม่ทำไม ช้างเชือกนี้มีลูกเหรอ ทำไมช้างเชือกนี้มีงาล่ะ คุณแม่ก็ตอบไปว่าไม่ใช่แม่ลูกค่ะ เป็นพี่กับน้อง แล้วพี่ FC ท่านนั้นก็ตกใจมา อ้าว ทำไมช้างงาอยู่กับช้างตัวเล็กได้ ไอเราก็ตอบไปว่า เราเลี้ยงเขาแบบให้เขารักกัน ให้เขาอยู่ด้วยกัน ให้เขาคุ้นเคยกันเงี้ยค่ะ เขาก็จะอยู่ด้วยกันได้อย่างนี้นะคะ พี่เขาก็ตกใจเนาะ เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นช้างงาเนาะ ช้างพลายหรือว่าช้างตัวผู้นะคะ อยู่ใกล้กับช้างเด็กน้อยเนาะ <laughs> ก็จะตกใจนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่มาเที่ยวมาเยี่ยมน้องบ่อพลอยกับพี่บัวขาวนะคะ ดูค่ะ ยืดเส้นยืดสายแล้วพี่บัวขาวนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจแรงใจให้พวกเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ดีๆจากพี่ๆ FC นะคะ เป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันที่ดีให้ครอบครัวของเรามากๆเลยนะคะ อาจจะผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะคะ ทางเรา อาจจะยังไม่ดีที่สุดแต่เราพัฒนาทุกๆวันนะคะนำข้อผิดพลาดมาแก้ไข พัฒนาทำให้ดีที่สุดทุกๆวันนะคะ มัมมัมแล้วกินต้นอ้อยแล้ว น้องบ่อพลอยเพิ่งจะ3 ขวบนะคะ อยู่ที่ศูนย์โคชศึกษาจังหวัดสุรินทร์นะคะ น้องบ่อพลอยและพี่บัวขาวอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ พี่ๆท่านใดตั้งใจจะมาเที่ยวมาพักผ่อนหรือว่าตั้งใจจะมาหาลูกๆของเราก็มาได้เลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์จ้า หรือว่าท่านใดอยากคุยกับคุณแม่นอกรอบนะคะ ก็ โทรหาได้เลย ที่เบอร์ติดต่อคุณแม่ก็ อยู่ใต้คลิปนะคะ เบอร์ติดต่อทั้งเบอร์ทั้ง ID Line นะคะ
มันไลฟ์ได้กี่ทีแล้วเนี่ย ยังไม่ไลฟ์เลย
พี่บัวขาวนี่กำลังแตกหนุ่มเลยนะคะ ถ้าเป็นคนก็จะประมาณ วัยรุ่นเพิ่งจะแตกหนุ่มแตกเสียงนะคะ <laughs> เพิ่งจะแตกเสียงนะคะ งาขาวจั๊วะ ขาวเด่นมาก ขาวเด่นไม่ซ้ำใคร ก็พลายบัวขาวนี่แหละ <laughs> เห็นพี่บัวขาวที่ไหนต้องเห็นเด็กอ้วนที่นั่นนะคะ เมื่อวานถ่ายสารคดี ก็ต้องพ่วงน้องไปด้วยนะคะ พาน้องไปด้วย ต้องไปหาพี่ควานมาพาน้องพลอยไปด้วย ถ้างั้นร้องไห้นะคะ ติดพี่ชายมาก ด้วยความที่น้องไม่ได้อยู่กับแม่นะคะ น้องอยู่กับพี่ชายเนาะ เราก็ ต้อง support ความรู้สึกเขาทุกอย่างนะคะ เติมเต็มให้เขา ไม่ให้เขาขาดอะไรนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ stop ความน่ารักไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะ เรามาเจอกันในคลิปต่อไปยังไงก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้น้องบ่อพลอยขี้ดื้อและพี่บัวขาวนะคะ ครอบครัวบ้านแสนสุขของเราด้วยนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราแล้วก็ครอบครัวชาวช้างของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย